จิตวิทยาการยืนขึ้นแม้จะล้มมาหลายครั้ง ในชีวิตของทุกคนคงไม่มีใครที่ไม่เคยล้มล้มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการล้มลงทางร่างกายเท่านั้นแต่หมายถึงการผิดพลาดล้มเหลวสูญเสีย หรือเจ็บปวดทางใจ เราอาจล้มเพราะความรักงานการเรียนการเงิน หรือแม้แต่การผิดหวังจากตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือบางคนล้มแล้วสามารถลุกขึ้นได้เร็ว พร้อมกลับมาเดินต่ออย่างมั่นใจ ในขณะที่บางคนกลับติดอยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดนานจนไม่กล้าก้าวต่อไปคำถามคือ อะไรทำให้คนสองกลุ่มนี้แตกต่างกัน ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่า resilience หรือความยืดหยุ่นทางใจความสามารถในการฟื้นตัวจากความล้มเหลว และความทุกข์ไม่ว่าจะล้มมาสักกี่ครั้งก็ยังลุกขึ้นได้อีก และวันนี้เราจะมาพูดกันอย่างลึกซึ้งว่าทำไมการลุกขึ้นจึงสำคัญและเราจะสร้างพลังนี้ให้ตัวเองได้อย่างไร ตอนที่หนึ่งทำไมการล้มจึงทำให้เราหมดกำลังใจ หนึ่ง. สมองโฟกัสเรื่องลบมากกว่าบวก สมองของเรามีสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า negative bias หมายถึงสมองมีแนวโน้มที่จะจดจำเหตุการณ์ด้านลบได้ชัดและนานกว่าด้านบวก ดังนั้นเวลาล้มสมองจะรีบเก็บความรู้สึกเจ็บความผิดพลาด และใช้มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าอย่ากลับไปทำอีกผลคือเรากลัวและหมดแรงใจ สอง. ความคาดหวังสูงเกินไป เรามักตั้งเป้าหมายและมาตรฐานกับตัวเองสูงจนลืมเผื่อพื้นที่สำหรับความผิดพลาดพอทำไม่ได้ตามที่หวังความรู้สึกล้มเหลว จึงรุนแรงกว่าความจริง สาม. การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยุคนี้เราเห็นชีวิตคนอื่นง่ายผ่านโซเชียลทำให้เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับภาพที่อาจไม่ใช่ความจริงคนอื่น ดูเหมือนสำเร็จง่ายทำให้เรารู้สึกด้อยค่าเมื่อเทียบกับการล้มของเรา สี่. ขาดมุมมองว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของเส้นทาง หลายคนถูกสอนว่าล้มจบซึ่งผิด เพราะความล้มเหลวเป็นแค่บทเรียนหนึ่งไม่ใช่คำตัดสินสุดท้ายของชีวิต ตอนที่สอง จิตวิทยาของการลุกขึ้น Resilience ไม่ใช่พรสวรรค์ติดตัวตั้งแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่สร้างได้เหมือนกล้ามเนื้อคนที่มี Resilience มักมีคุณสมบัติหลักสามอย่าง หนึ่ง. มองปัญหาเป็นเรื่องชั่วคราว พวกเขาเชื่อว่าอุปสรรคเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งไม่ได้อยู่ตลอดไป สอง. โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ แทนที่จะเสียพลังไปกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้พวกเขาจะเลือกทำในสิ่งที่ยังพอทำให้ดีขึ้นได้ สาม. มีเหตุผลในการลุกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักความฝัน หรือแม้แต่คำสัญญากับตัวเองเหตุผลเหล่านี้คือเชื้อเพลิงสำคัญ ตอนที่สาม วิธีสร้างกำลังใจและลุกขึ้นอีกครั้ง หนึ่ง. ยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อน อย่าฝืนว่าไม่เจ็บการพยายามปฏิเสธ ความรู้สึกจะทำให้มันฝังลึกขึ้น จงยอมรับว่าเรากำลังเสียใจหยุดพัก และให้เวลาเยียวยา สอง เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว ใช้เทคนิคที่เรียกว่า reframing คือการมองเหตุการณ์เดิม จากมุมใหม่เช่นเปลี่ยน จากคำว่าทำไมฉันถึงแย่แบบนี้เป็นครั้งนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้าง สาม ตั้งเป้าหมายเล็ก ฮ่าฮ่าการกระโดดไปสู่เป้าหมายใหญ่ทันที อาจทำให้หมดแรงเร็วควรเริ่มจากเป้าหมายเล็กที่ทำได้เช่นออกกำลังกายวันละ สิบ นาที หรือทำงานให้เสร็จหนึ่งงาน สี่ ใช้พลังจากคนรอบข้าง อยู่ใกล้คนที่เชื่อในตัวคุณและให้กำลังใจหลีกเลี่ยงคนที่พูดลดค่าหรือดูดพลังชีวิตของคุณ ห้า พูดกับตัวเองในเชิงบวก การ self-talk หรือการพูดกับตัวเองในใจสามารถเปลี่ยนพลังใจ ได้ลองเปลี่ยนจากฉันแย่เป็นฉันกำลังเรียนรู้หรือครั้งนี้ฉันจะเก่งขึ้น หก ทบทวนสิ่งที่เคยทำสำเร็จ list สิ่งที่เคยภาคภูมิใจเพื่อเตือนตัวเองว่าเราก็เคยผ่านเรื่องยากๆ และทำมันสำเร็จมาแล้ว ตอนที่ สี่ ทำใจยอมรับว่าการล้มเป็นเรื่องปกติของเส้นทาง ในโลกนี้ไม่มีใครประสบความสำเร็จ โดยไม่เคยล้มคนที่เราเห็นว่ายิ่งใหญ่มักมีเรื่องราวความพ่ายแพ้ เบื้องหลังมากมาย พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อมองความล้มเหลวเป็นเพื่อนร่วมทางคุณ จะไม่กลัวมันอีกต่อไปแต่จะใช้มันเป็นบทเรียนและแรงผลักดัน ตอนที่ ห้า การฝึกให้หัวใจแข็งแรงขึ้นทุกวัน หนึ่ง ฝึกขอบคุณสิ่งเล็ก ฮ่าฮ่าเขียนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณวันละสามอย่างจะช่วยให้สมองโฟกัสด้านบวกมากขึ้น สอง ดูแลร่างกาย ออกกำลังกายกินอาหารดีและนอนพอเพราะสภาพร่างกายส่งผลต่อพลังใจ สาม เรียนรู้จากคนที่เคยผ่าน